ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดรอุซัมเมอร์2อ2 2แฟนปืนกรีด m แมนซิตี้โอเคแล้วขายเชซซสให้อาร์เซนอลถ้ามารับรองมันแน่บอลยกทีมพิมริกอังกฤษเต็งคว้าเนมา่าจับตาให้ดีโบลี่คุยเองถกเอเจนต์ดึงโรนัลโด้ซบเชลซีตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น แฟนปืนกรีดแมนเชสเตอร์โอเคแล้วขายเชียร์ซูสให้อาร์เซนอลลอสอาเวซเกรกันเนอร์สได้กลิสหนันนะครับเพราะว่าล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนเกี่ยวขาลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงขายกาเบรียลเจซุสมาหอกเลือดเซบ้าให้กับอาร์เซนอลเรียบร้อยด้วยค่าตัวเฉียด2,000ล้านบาทโดยตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนคือเรื่องสัญญาส่วนตัวกับนักเตะเท่านั้นอาร์เซนอลทีมเยี่ยมใจจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ บรรลุข้อตกลงกับเรเบลสิฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการขอซื้อตัวกาเบรียลเจซุสกองหน้าทีมชาติบราซิลมาเสริมทัพตามการรายง,งานจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้ส่ขข่าวแวดวงตลาดซื้อข,ขายนักเตะที่น่าเชื่อถือนะครับโดยเชซุสมีข่าวจะโยงกับารสเซนมานานแล้วและล่าสุดทีมนี้ก็ใกล้ได้บทสรุปโดยที่โรมาโนแจ้งผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าเรเบลสิฟ้าได้ตกลงขายหัวหอกเลือดสมบ้าิในวัย25ปี ให้กับไอ้ปุนใหญ่ที่ราคา45ล้านปอนด์หรือประมาณ1,935ล้านบาทแหละครับอ์สซอนและแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงกันทางวาจาเรียบร้อยในวันนี้สำหรับดิวของกาเบรียลเจ u ซุสหลังจากที่มีการพบปะก,กันครั้งใหม่ซึ่งคาตวนตักเตะการันตีที่45ล้านปอนด์เวลานี้อ์สซอนกำลังจัดการเลอกสัญญาส่วนตัวกับทางทีมงานของกาเบรียลซึ่งถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้ดิวนี้สำเร็จในไม่ช้า ถ้ามารับรองมันแน่บอลยกทีมพมรีเมียร์ลีกอังกฤษเต็งคว้าเนมาร์ร้านภูเมืองู้ดียกทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะดึงเนมาร์มาสุนทับหากอำลาไปแอตเนะครับหลังคาดว่าม่อยู่ในแผนการนำทีมของกุนซอคนใหม่ปารีสแซ็แงทีมอภิมห์เมา,มาสิทธิแห่งลิกเกอิงฝรั่งเศสตกเป็นข่าวว่าพร้อมขายเนมาร์กองหน้าทีมชาติบราซิลนะครับหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมริตสตอเกาติเย่ว่าที่กุนซอใหม่ของแปเช อยากเปลี่ยนให้ทีมเล่นระบบ3-5-2นะครับโดยที่ให้ลลโอนีเมซี่กับคิลียนเอ็มบัปเป้เป็นตัวหลักในแดนหน้าทุกคนให้เดมาอาจจะกลายเป็นส่วนเกินของทีมแะครับขณะที่สกายเบดบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษเปิดราคาให้เชลซีเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าเดมามาสมทับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีอาตาัตราต่อรองอยู่ที่แทงหนึ่งย8ไม่รวมทุนนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามมาเป็นเต็งสองครับที่อาตาัตราต่อรองแทงหนึ่งจ่ายสอไม่รวมทุนตามมาด้วยนิวคาสเซิลละอันมาิดตและก็บาร์ ที่ราคาเท่ากันแทง1จ่าย14ไม่รวมทุนนะครับจับตาให้ดีโบลี่คุยเองถกเอเจนต์ดึงโรนัลโดซบเชลซีสื่อดังปูดข่าวท็อตโบลี่บอสใหญ่แห่งเชลซีเดินหน้าลุยคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดจอดดาวยิงของแมนเชสเตอร์นาเจ็ด้วยตัวเองนะครับโดยมีการเปิดฉากเิรจากับเอเจนต์ของนักเตะเป็นที่เรียบร้อย ท็อตโบลี่เจ้าของสโมสร,รเชลซียกใใักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มีการพูดคุยกับจอร์ดเมนเดสเฮจจันของคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงความเป็นไปได้ที่จะดึงโรนัลโดมาโชว์ฝีเท้าในสนามฟอร์ดบริดต์ตามการรายง,งานจากเดอะอัลเตอริกสื่อกีฬาชชื่อดังระดับโลกนะครับเดวิดออสเทนผู้สื่อข่าวคนดังแห่งเดอะอัลเตอริกระบุว่า การพูดคุยระหว่างโบลี่ซึ่งเพิ่งเทคโอเวอร์กิจการสโมสร,รจากโรมันออบราโมวิชในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมากับจอร์ดเอนเดสเกิดขึ้นที่ประเทศโปรตุเกสในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับโดยเป็นที่เข้าใจกันว่าแนวคิดที่ดึงโรโนัลโดมาสวมเสื้อยูนิฟอร์มของเชลซีคือหนึ่งในหัวข้อที่ทั้งสองเจรจา,ากันล่ะครับปัจจุบันโรนัลโดมีสัญญากับปีแดงแค่ปีเดียวเท่านั้นแต่ก็ไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าเชลซีจะจริงจังแค่ไหนกับการดึงกัปตันทีมชาติโปรตุเเกในนววัั37ปีมาารรร่่ทะชตตไ คงอยากจะเก็บโรนโรไว้กับทีมต่อไปขณะที่ตัวนักเตะก็ยังยืนยันชัดเจนนะครับว่าตนไม่มีปัญหาอะไรกับการได้ร่วมงานกับเอริกเทนักผู้จัดก,การทีมคนใหม่นะครับแตนนี้เจ้าีกำลังมองหากองหน้าคนใหม่หลังจากที่ตกลงปล่อยตัวโรเมลูลูคากูหอคิมชาติเบลเยียมกลับให้กับอินเตอร์มิลานยืมใช้งานนะครับหากชาบราการชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ